สวัสดีครับ วันนี้
โรตารีสตูล
ออฟรถจากกรุงเทพมาวันนี้มาพักอยู่ที่
ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อบตนาทอนนะครับ
โรตารีสตูล
ทีนี้เราจะบูรณาการ
นำโดย โรเทเรียนดรพิทักษ์
ระหว่างเรือแล้วก็รถ
ชีวรัตน์พัฒน์
เรา เราเราลำเลียงสินค้าด้วย
ร่วมกับ ทีมออฟโรดจากกรุงเทพมหานคร
อาหารแห้งด้วยนะครับ
ได้บูรณาการการใช้รถ
ออฟรถจะช่วยเราได้เยอะโดยเฉพาะพื้นที่
เรือเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก
นะครับ โดนตัดขาดเช่น ที่ น้ำตกวังสายทองถ้ำภูผาเพชร
ในบ้านวังสายทองอำเภอละงู
นะครับ มะนังนะครับ แล้วก็
บ้านถ้ำภูผาเพชรอำเภอมะนัง
วัดผังเจ็ดนะครับก็ไม่ได้
และผังเจ็ดอำเภอเมือง
มีอาหารนะครับวันนี้เรา
จังหวัดสตูล
ไปช่วยกันครับ
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีครับวันนี้วันที่ สามสิบ
วันที่สามสิบ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เวลาสิบนาฬิกานะครับ
ได้เข้าช่วยเหลือ
นี้เราอยู่แถวแถวบริเวณ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เกาะเขาใหญ่นะครับ
ชุมชนบ้านเกาะบูโหลนดอน
ซึ่งจะได้เห็น นะครับว่า
บูโหลนไม้ไผ่
น้ำทะเลมีสองสีนะครับ
อำเภอละงู
คือสีเป็นสีเข้มและสีเป็นสีทะเล
ต่อมาวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เนื่องจากว่าปริมาณน้ำ จากแนวเทือกเขาบรรทัด
โรตารีสตูล
ผ่าน
ร่วมกับ
อำเภอมะนัง
The Chevalley
นะครับอำเภอ
Resort
ควนกาหลงอำเภอละงูอำเภอ
และ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นปีหกสอง
คนสีน้ำทะเลนะครับ อันนี้ก็
ได้ลงพื้นที่
เป็นปรากฏการณ์ที่
เยี่ยมเยือน
น้ำป่า
ให้กำลังใจ
วันนี้เรากำลังจะไปช่วย
และมอบของให้ผู้ประสบอุทกภัย
นะครับ
ณ หมู่บ้านทานปลิว
อยู่เกาะบูหลงนะครับ
อำเภอควนกาหลง
แล้วก็อาหารนะครับ
จังหวัดสตูล
ครับ
สวัสดีครับท่านประธานมูลนิธิ
และอีกครั้งในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบของแก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ หมู่บ้านปามไทย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล
ซึ่ง บ้านตรง
ในห้วงเวลาที่ยากลำบาก โรตารีสตูล ขอเป็นพลังเล็กๆ ที่ช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อน ร่วมส่งกำลังใจให้ทุกคนได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
สถานการณ์
People of action, Rotary invite to unite for good, to unite for good, to unite for good. เชิญมาลงมือจริงจัง โรตารีมุ่งหวัง รวมพลังเพื่อสิ่งดี รวมพลังเพื่อสิ่งดี รวมพลัง เพื่อสิ่งดี